เช็คสามข้อนี้ครับทำยังไงให้เขารักหมดหัวใจสุดหัวใจนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูครับว่าสามข้อข้อนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับคนเรานะครับที่จะรักกันนะฮะจนแก่จนเฒ่าเนี่ย ความรู้สึกมันต้องมาก่อนนะครับจะรู้สึกยังไงจะเป็นแบบไหนนะครับแต่เรามาดูข้อแรกกันนะครับข้อแรกครับข้อแรกคือ ความรู้สึกของเขานะครับความรู้สึกของเขาต้องมาก่อนนะครับก่อนที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งหรือว่าจะอยู่ด้วยกัน เป็นแบบจนแก่จนเฒ่าอะไรประมาณนี้เราต้องรู้สึกก่อนนะครับความรู้สึกของเขารู้สึกว่าอะไรบ้างอย่างคนบอกว่าก็รู้สึกเขามีคนรักกันไง จริงๆแล้วมันมากกว่านั้นครับความรู้สึกของเขาต้องรู้สึกว่าเขามีความสุขไหมนะครับเขาอบอุ่นไหมเขาเติมเต็มในชีวิตไหมเขามีเสียงหัวเราะในชีวิตไหมนะครับเวลาไปไหนมาไหนคุณรู้สึกยังไงนะครับต้องตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเขารู้สึกอย่างนั้นได้แสดงว่าเขารักคุณหมดหัวใจครับเพราะอะไรเพราะว่าความรักของเขาได้เติมเต็มไปแล้วนะครับคุณได้เติมเต็มในส่วนที่เขาขาดหายไปนะครับดังนั้นนะฮะข้อแรกครับก็คือจากความรู้สึกของเขาก่อนนะครับ ข้อที่สองครับข้อที่สองก็คือ อยู่แล้วพากันเจริญรุ่งเรืองไหมนะครับบางคนอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าไม่พากันเจริญรุ่งเรืองอ่ะไม่พากันทำมาหากินอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าอึดอัดอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าเออกูอยู่คนเดียวดีกว่าอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกว่ากูมีความสุขมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับนำพากันทำไปมาหากินทำธุรกิจด้วยกันนะครับ ทำอะไรในสิ่งที่แบบว่าเกิดรายได้นะครับ บางคนนะครับอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่เกิดรายได้เข้ามาอยู่ด้วยกันมาสิบปียี่สิบปีแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ชีวิตเรามันมันไม่เห็นจะเดินก้าวหน้าไปไหนเลยอย่างนั้นนะดังนั้นนะครับคุณต้องรู้สึกว่าคุณต้องนำพาไปเจอแต่สิ่งที่ดีๆแล้วก็พากันเจริญรุ่งเรืองก่อนนะครับผู้ชายเขาจะคิดว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เก่งนำพาเรา เราจะนำพาไปด้วยกันนะฮะเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็พากันเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะครับ ข้อที่สามครับข้อที่สามก็คือ คุณต้องควบคุมอารมณ์ไงครับ เวลามีปัญหาผมเชื่อว่าทุกคนมีปัญหาครับเวลาอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ด้วยกันนานๆแล้วเพราะว่าต่างคนต่างอยู่นะครับต่างคนต่างที่แล้วมาเจอกันนะครับคนละพ่อคนละแม่การเลี้ยงดูก็ต่างกันแล้วมาเจอแล้วมาอยู่ด้วยกันเนี่ยปัญหาย่อมเกิดขึ้นนะครับดังนั้นนะฮะที่ผมบอกว่าอารมณ์ไงครับคุณต้องควบคุมอารมณ์เพราะว่าคุณอยากจะอยู่เขาอยู่กับเขาเพื่อจนแก่จนเฒ่าเนี่ยเราต้องแสดงความความเป็นเหมือนกับว่าต้องแสดงภาวะนะครับของอารมณ์กดอารมณ์ไว้นะครับคุยด้วยเหตุผลนะครับจับเข่าคุยกันนะฮะรอให้ใจเย็นก่อนแล้วค่อยคุยกันนะครับต้องควบคุมอารมณ์ไว้นะครับบางคนอยู่ด้วยกันมาหลายปีลืมไปว่าเป็นผัวเมียกันนะครับโอ้โหระเบิดอารมณ์ใส่กันเลยนะฮะน้ำกับน้ำมันอย่างเงี้ยมันก็ไปด้วยกันไม่ได้ครับมันก็ต้องแยกย้ายกันไปดังนั้นนะฮะการควบคุมอารมณ์นะฮะและการมีเหตุมีผลเนี่ยมันสำคัญมากต่อต่อการใช้ชีวิตคู่นะครับเพราะอะไรเพราะว่าการที่เรามีอารมณ์ที่แบบว่าเรากดอารมณ์ไว้นะฮะเราสามารถ แสดงวุฒิภาวะ ของอารมณ์ได้ดีกดอารมณ์ได้ดีเงี้ย มันจะมีเหตุผลนะครับ เมื่ออารมณ์เย็นแล้วเหตุผลก็ล่องตามมา คุยด้วยเหตุผลต่างๆนานา นั่นแหละครับ คือสิ่งที่คนเราที่อยู่ด้วยกันมันจะอยู่ด้วยกันไปยาวๆนะครับ ดังนั้นนะครับ ลองดูนะครับสามหัวข้อนี้นะครับ เป็นหัวสามหัวข้อง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกของเขาก่อนนะครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วเจริญก้าวหน้านะครับ แล้วก็การควบคุมอารมณ์นะครับสามหัวข้อนี้เป็นสามหัวข้อง่ายๆครับสำหรับคู่ชีวิตที่อยู่ด้วยกันนะครับ รับรองว่าคุณจะอยู่ด้วยกันและรักกันได้อีกยาวนานครับ อย่าลืมนะครับ ความรักไม่ได้ยากไม่ได้ง่าย แต่ความรักมันก็มีรูปแบบนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็สามารถแบ่งปันกันได้ครับ ผมเบิร์ต พสิษฐ์ สิทธิวงศ์ศิริครับ